มาครับพี่น้องนะ บอกเสี่ยยะไปซื้อปลามาให้ ไอ้เฮาก็นั่งรับโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่ในรถ
ครับ
นะ บอกเอา 19 โตเด้อ
19 โต
วันเกิดวันที่ 19 เบิ่งมันซื้อปลามา
อ๋อ เขาบอกว่าให้ไปเฮ็ดบุญวันเกิด แล้วก็ 19 โต
โตท่อฝ่ามือพุ้น โอ้ กูว่ามันจะรวยหรือมันจะตายย้อนค่าปลาแล้วมัน บอกว่าซ้ำ เอาโตส่ำโป้มือก็พอ ป๊าด ปลามันซื้อโตมาท่อแข้งนี่พี่น้อง
สิได้ปล่อยหรือสิเอาไปต้ม
โอ้ย เบิดค่าปลาไปจักบาท
1,000
โอ้ย ตาย
กูบอก รถมา รถมา เอารถ รถนายก แจ้งเตือนความรุนแรง
กูบอกงบนะ 100 150 ก็พอนะ ตังค์ก็บ่ได้ออก เงินเดือนยังบ่ได้ออก มันนี่จนย้อนปล่อยปลาเนี่ย กูบอกเอาซะโตท่อโป้มือ โตท่อโป้มือนะ เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งซื้อปลามา
เปลี่ยนจากปล่อยให้เฮาเอาไปต้มดีกว่าหัวหน้า
โตท่อแขนนี่
คือสิได้หลายมื้ออยู่
โอ้
รถมาหลายอยู่
พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดบุญนำกันนะ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้มั่งมีนะ เอาโตใหญ่ก็ใหญ่ คือสิรอดทุกโตดอก กูเบิ่งทรงแล้ว นี่โตคาแขนนี่
ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยเงินล้านกันทุกคนน่ะ
บอกว่าไปซื้อตัวน้อยๆ งบดอก 200 เด้อเพื่อน โตท่อโป้มือหรือนิ้วก้อยก็พอแล้ว <laughs> เป็นล่อโตท่อแข้งหรือโตท่อแขนมาเลย ป๊าด นะ นี่อ่ะ มื้อนี้ก็มาปล่อยปลาครับ ยอดปังๆ
ยอดปังๆ
ให้พี่น้องเอฟซีรวยๆ ฮั่งๆ มีๆ
ถูกหวยเงินล้านกันทุกผู้ทุกคน
ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะ ออกรถไปแล้วขอให้มั่งขอให้มีนะ เที่ยวปีใหม่ ขอให้โชคขอให้หมานนะ ปีใหม่นี่พี่น้องกลับจังหวัดใดก็คอมเมนต์หน่อยดิ บ้านเฮานี่ก็เริ่มหนาวแล้ว สระแก้ว
หนาวแล้ว
ล่าสุดแขนนี่เริ่มแตกแล้ว
กลางคืนหนาว กลางเว็น
เว็นฮ้อนนะ อันนี้เราอยู่ที่บ่อไหนเนี่ย
คลองพระสะทึง
บ่อคลองพระสุทึง
โอ้ น้ำลงหลาย
นะ บักได้หว่านแหหรือเปล่านะ โยนเบ็ดนะ ปล่อยไปปั๊บติดกินเบ็ดอีก กูสิได้บาปเลยเบิ่งทรงแล้ว กูเพิ่งไปซื้อหน้าเขียงมาเนี่ย มันปล่อยปั๊บ บักนั่นหว่านแหปั๊บลง นะ จักโลเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ก็บ่ได้นับละ ก็นับโตมาเลย งบ 1,000
บ่อยงบ 100 กว่าบาท ตังค์ให้กินข้าวอยู่บ่ค่อยมีอยู่ช่วงนี้ โอ้
ก็ถามเจ้าว่า เอาจักบาท เจ้าว่า เอา จัดการเลย จัดการ ข่อยก็ไปเลยแล้ว
เอามาพี่น้อง
เอา
โยนเลยปะ
โยนโลด
แกะถุงก่อน ใจเย็นๆ นะ ขอให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ ฮั่งๆ มีๆ
ครับ
นะ เดี๋ยวดู สีกโลดนะ
ก็สิสีกอิหยัง ก็แกะถุงไอ้หูมันออกก็แล้วแล้ว
นะ โอ้ ไปเด้อลูกเด้อ เป็นอิสรภาพนะ
อย่าได้ทุกข์อย่ายาก
อย่าให้ทุกข์อย่ายากคืออ้ายหลายนะ เป็น
อ้ายยากหลายเรื่องอยู่
<laughs> ยากหลายเรื่องอยู่
บ่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องเงินเรื่องทอง
นะ พุ้นไป อิสรภาพ
เออ
นะ อยากไปไสก็ไป
เออ หากิน ไปโลด
นะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดีใจแฮง
โอ้ ดีใจแฮง มาหาไอ้เกษมเว้ย ดีใจแฮง
ไป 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 นะ อย่าทุกข์อย่ายากคืออ้ายนะสู นะ พุ้น โดดโยงๆ แล้วไป มึงจะไปติดเบ็ดติดแหเขาเด้อ
ผู้นั่งอยู่ฝั่งพุ้นยิ้มดีใจเลยทีนี้
ไป นะ อย่าไปติดเบ็ดติดแหเขาเด้อ ไอ้เบิ่งดีๆ นะ ว่ามันแง่เบ็ด ระวังแหเขา นะ ไปติดไส้ติดดางเขา นะ แพ้ลูกแพ้หลาน นะพี่น้อง เอาบุญมารวมกัน พุ้น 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 บ้วนปั๊บ บ้วนปั๊บแล้ว นะ พุ้น โอ้ย
ดีใจแฮง ดีใจแฮง
แฮง ไหวไปเบิดแล้ว
พี่เกษมสิไปเมื่อใดล่ะ
เฮ้อ <laughs> อ้ายยังบ่ได้ไปง่ายดอก <laughs> คนบาป โอเคพี่น้อง เอาบุญมาฝากกันนะ พี่น้องรวยๆ เฮงๆ ครับ ขี่รถปลอดภัยทุกการเดินทาง ผู้ใดเมือบ้านก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพเนาะ ปีใหม่
ปีใหม่
เพราะว่าเบิ่งน้ำมูกน้ำมันดีๆ นะ เบิ่งหม้อนุ่งหม้อน้ำดีๆ เดินทางไกลก็ได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้เรียบร้อยนะ เดินทางไกลแล้วก็พี่น้อง ตอนนี้ก็มีเวลายังทัน เดี๋ยวขายของหน่อยก่อน <laughs> มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะเสี่ยยะ
13
วันที่ 13 นะพี่น้อง
เหลืออีก 7 กว่ามื้อ 7-8 มื้อ
มีเวลาเซ็นสัญญาอยู่ มักรถคันไหนก็จอง จองเข้ามาแล้วก็จะรับรถวันที่ 1 2 3 ก็ว่ากัน เดี๋ยวอ้ายเกษมเอารถไปส่งให้ หีฟ้าวเซ็นสัญญา บ่แม่นว่าอ้ายโทรหาอ้ายวันที่ 28 นะ มึงจะเอารถวันที่ 30 เออ กูธนาคารสิได้ไปเซ็นให้มึงแหละ <laughs> ธนาคารเขาไอ้
เริ่มปิดตั้งแต่ นะ 22 23
22 23 แล้ว โอ้ มันแล่นมาแล้ว มันยังแล่นวนมาอีก
มันดีใจ ดีใจ
มันหลงสาวใช่ไหมเนี่ย
เออ มันดีใจแฮง
โอ้ ไป ไป
ไอ้เกษมโดดน้ำโชว์หน่อยครับ
<laughs> โอ้
FC ขอมาแม่โดดน้ำเลย
เอา แค่นี้พอพี่น้อง
เออ
นะ แชร์ไปวัยรุ่นได้บุญร่วมกันนะ ขอให้สู้ ขอให้หมาน ขอให้มั่ง ขอให้มี ขอให้ได้เมียจากแปดคน
ปาน
<laughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ แก้ว